สบายดีเด้อตอนนี้ก็มาแต่ออกแต่ถาดโพนแล้วก็ มาแวะตลาดริมทาง เลาะเบิ่ง อาหารการกิน โอ้ทางนั้น มาเบิ่งอาหารการกินเลยมันสิซื้อข้าวโพดจีก็ เท่าไดล่ะสลีข้าวโพดข้าวโพดสลี
พัน
ฮะ
สิบพันอะไรสิบ สามอันเช้า
มันเย็นแล้วเนาะมันบ่ร้อนเนาะ ฟ้ามันเศร้า โอ้ยบ่คักแต่บ่เย็นนี่แล้ว
อันเดียวก็
บ่คักแต่บ่ร้อนนี่แล้ว
นี่ก็เนาะ
ต้มมันน่ะเนาะ
เจ้าก็เจ้าก็เปลี่ยนเอา
ฮะ
อันหนึ่งก็ที่อันสองอันก็
เออเอาอันนี้เออเอาซะเอาอันนั้นสองอันเอาตัวต้มสอง
ต้ม
ชุกเลยติ
สุกแล้วถ้าเราอุ่นซื่อ
เออเออเป็นสามผักสาวพันกีบ เป็นหมากกระบอก อ้อยน้ำตาล กบ อบอบ ปากไปเบิ่งก่อน พับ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  ขามาผักทอง มาเบิ่งกระต่าย เอ้ยกระต่ายงามเลย นกยังนกเขาอะ อืม <laughs> มีนกมีหยังมีกระต่ายขายอยู่ เต่าเอ้ยเต่าเต่าเต่า อืม มีหยังอะไร ฮะปลาผา พี่น้องปลาผา อืม อืม นก โอ้นสัตว์ป่า ผู้ใดอยากกินสัตว์ป่าทั้งพี่เด้อสัตว์ป่าสัตว์ป่าเด้อ
จะถ่ายรูปบ่แม่ถ่ายรูปบ่ได้เด้อ
อืม อืม อืมได้ได้เดี๋ยว อืม
บ่แม่นไลฟ์สดลงบ่
การ์ตูน อืมหมอ
ห้ามถ่าย
อืมขากะเลย
ห้ามถ่ายห้ามถ่ายเพลงปีใส่เนาะแม่เนาะ
ทางนี้ก็ตั๊กแตนตั๊กแตนเลี้ยงบ่หรือว่าอิหยังอัน อืม มีแมงอันนี้
เอ้ของนางอ้นสองโล
ว้า โธ่พี่น้องได้กบเด้อพอวันเอา
เขาบอกว่าของอ้นน้อยเอาแล้วให้แล้ว
ฮะ
ของเจ้าของไอ้หมอน
แม่นบอกของค่อยบอก
ของเจ้าของไอ้หมอน
อะไรโอ้ยขอบพระคุณเด้อ
เพิ่น
ขอบใจ
ค่ะเด้อ
เอากบมาให้เด้อพี่
เอฟ ซีแซลมอนเด้อ
เออขอบพระคุณทั้งพี่ขอบพระคุณทั้งพี่เอาแล้วอันนี้
น้อง ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อทางนั้นเด้
อ้าว เอฟ ซีเอฟ
อ
ซี แซลมอนเด้อ
อืมขอบใจหลายๆอืม
โอ้ยขอบคุณเด้อให้ร่ำให้รวยให้โชคให้ลาภ
อุดหนุนประมาณหกโล
ให้ถื
อ่าตัว
อันหวยรวยเบอร์ถือหวย
มากินข้าวก่อน
อืม
ลอตเตอรี่
เป็นซื้อกบให้
รางวัลที่หนึ่งแล้วเด้อ
โอเคโอเคเห็นยังกินนี่
เออ เฮงเฮงปังเฮงเฮงปังปัง
เอาคนมาฝากวัวทั้งคุณ
จ้าขอบคุณนะ
สบายดีสบาย
ทางนั้นก็เมื่อยแอเล่พี่น้องหิวเข่าวพากันหิวเข่าว
อ่าเมนูยังมื้อนี่โอ้ย
พากันกินเข่าวให้มันก็ได้
แกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็กปลาของแซ่บใส่หนังเข้ม
อืม
เออแบ่งให้
ซื้อของกินมาซื้อไก่
แกงสมัครเด้อ
เอาของ
สีออม
เอาโอเคโอเค
ของไม่เท่าลูกอุ้ย
ซื้อไก่สีออม
จับเปอจับเปอไม่เท่าเลย
แมงดาของ แมงดานี่ซื้อมาแต่
โตเท่าไหร่
ตลาดนี่ตลาดอันดง
โตเท่าไหร่ป้า
ตัวสิบพัน น้ำยาน้องน้ำยานาง อืม ดอกกระหลำ สีออมขี้เล็กทางนั้นก็ได้ นั่นนี่ก็อ้นน้อยเพิ่นปอก กระเทียมสิออมใส่ออมขี้เล็ก ออมขี้เล็กน่ะใส่กระเทียมหัวข่าหัวสะไคร้ใบมะกรูดมันแซ่บมันหอม ไปถาดโพนก็มีหยังแต่พากันไปซื้อแนวนี้แหละแนวเป็นขี้เขียวนี่แหละกินนี่นะ
ได้ลูกแกงให้
มันหัวสำคู
กระมุนเอาไปแล้วลูก
อืม แล้วก็มันเทียน
มันกินไปแล้ว
เคยกินบ่มันเทียนนะ กินจิบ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 ไปน้ำทาง
โอ้ยมันเห็นผัก
มาเอามาแม่
มากินข้าวน้ำกันเด้อสบายดีเด้อกินข้าว
แล้วก็นั่งเลยกินเลยนะ นี่บ่ต้องไป
หิวข้าว ไปเที่ยวถาดโพนแล้วก็หิวข้าว
ส้มตำหากินนะแม่ได้แม่ป้อน
มา ทอดเนื้อหมู ตำมะฮง
บักจามนะเธอ
ปิ้งเนื้องัวเนื้อแห้ง
บักจามไม่จามลูก
มาแซ่บๆ เอามาแพน
จ้าจ้าแล้ว
แกงขี้เหล็กกับน้ำซุปน้ำซุป
มาเขานั่งกินกับพี่นี่มาเม่งมาเม่งมานั่งกับป้านี่มามานี่มา
บ่บ่บ่
เอา
อืมอยากกินดอกมันอยากลิ่นซื่อๆอืม
ไม่ที่ควรกินเลย
อ่ะน้ำมนต์พี่อิ่มไปแท้
โอ้ย อยากเผ็ด
เผ็ดแน่
เผ็ดโคตรเผ็ดเลย
ทำเองบนเจ้าของ
อืม
จำเจ้าของบนเจ้าของ
อืม
เป็นตำ แต่ก็แซ่บนะ เผ็ดก็แซ่บ
เอาแล้วเลือกอีกครกหนึ่ง
ยำหมดหน่วยเลยไม่ละลายนะ
จงจงท้องให้เด้อ
อืม
จงท้องให้เด้อ ยังออมไว้อีกเด้อ
ไว้แกงขี้เหล็ก
ปลาอีก แกงขี้เหล็กอีก
เดี๋ยวลอง
ออมไก่ใส่ไว้
ก็กินไปเรื่อยๆแหละ
กินแกะ
กินไปเรื่อยเนาะ
หมูก็หมูนั่น
เนาะเมฆเนาะ
มักละ
ลิ้นเรื่อยเรื่อยลิ้นดีทีแบบ
มันยังเป็นตัวปลาอยู่
กินเมื่อคืนนี้
แต่ว่าเจาะเม็ดใส่กินแล้ว
อืม อ่ะเอาตอนตอนนึงมาไปถึงให้น่ะ หืม บะ
ของก็จับนะแต่ต้องให้ป้าจับด้วย
จับใส่ปาก
เขาบ่ยอมจับเอง
เออเขาเขาจับมาแต่เขามาใส่มือเรา
อืมใช่ใช่เหมือนอยากให้ป้อนให้เอาใจนั่นแหละ
ตอบให้เอาใจ
เอาไปตอนนึงยังไงให้ไปถึงใช่ไหม
บ่ฮู้
หืม
ของเขาด้วย
กินแกงก่อนพอแล้ว
พอแล้วกินแกง
ตำมีครกหนึ่งได้นี่ ไม่กินหรอกแค่นั้นน่ะส้มตำ นี่ละนางนี่ละ
บอกไม่น้อยมานี่
กินแห้งไปไปไม่ไปกินเขาไปไปกินมันเขาไป
โอเรียกแม่น้อยยัง
แม่น้อยแกทำตำต้มไก่ให้กินอยู่
ให้แกมานี่แหละ
แกจะเอาต้มไก่มาให้กิน
ให้แกมานี่นะ
อะไรกิน
ลูกหลานอยู่นี่หลายคน
บอลกินข้าวยังลูก กินข้าวไหม
เอากินไปกินไปไหนแล้วลูก
ข้าวเหนียวกับจีนนี่มา
กินแล้วกินกับลุงเพชรคน
บอกให้บอกให้บอกให้เอาบอกให้นี่นี่
กินกับลุงเพชรอยู่นั่น
แม่บอกว่าอย่าไปกวนบุ๊บ หยุดเลยเด้อ มานาอยู่ใส่บะซูขึ้นเงียบ เบิ้ง
นอนกินนมอยู่ในห้องก็
ไม่ไป นั่ง ไปนั่งเดี๋ยวนี้
ห้องป้าไม่ถูก
บอกว่าไปนั่ง
ห้องกินแกง
ไปนั่ง
ของสาวมัน
นั่ง
ห้องป้าห้องป้าห้องป้าอ้น
นั่ง
ห้องเออห้องสาวอ้น
ป้านะได้โยนมันน้อง
ไปนั่นแหละว่าพิษ
ไปนั่งเลย
อืมห้องสาวอ้น เอาแล้วมันก็ขี้ลงขี้ลืมจ้ะเราอะไรมันก็ว่าไปที่ไหนจ้ะ เนาะ มันไปถือสาคนเฒ่าแล้ว คนเฒ่าเราได้ก็ว่าแล้ว
มะนาวมันออกคมๆเลย ปลาหน่วยใหม่มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลุงไปเอามะนาวไปป้าดู ตู้เย็นน่ะ
มาเอามานี่เอามานี่
มา แล้วเรามายกมา
มามานี่แหละ
มากินนี่
มานี่
มันกินอยู่พี่มันหลายคนอยู่พี่
ก็ยากนั่นแน่
หลายคนเล็กน้อยดาเราก็ทำไปเรื่อยๆด้วยนี่นะ
ไปปุ่นก็ไปแล้วแต่ไปนู่นก็ไปแล้วแกงก็ยกไปนู่น ไปนั่งเล่นบ้านแก เป็นกับข้าวไปกินก่อนแป๊บนึง
มาแม่น้อยมานี่
กินรองท้องแล้วนี่หิว
ท้องท้องแล้วบ่
มากินส้มตำ
กินท้อง หิวเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาทอดแล้วเสร็จ
เอาไปเลยเลย
ใช่ไหม
แล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไปนั่งกินรองท้องก่อนแล้วค่อยมานี่
หืม
แป๊บนึงไปนั่งกินตรงโน้นก่อน
เนี่ย
เออเขาเชิญก็ต้องไป
คนยังไปนั่งกินเพื่อนเพิ่น
เขาเชิญก็ต้องไป
อืมไปนั่งกินเพื่อนเพิ่น
เออ
อืม
อืม เจ้าภาพเห็ดต้มไก่คือกิน
ใช
ต้มไก่กับซุปไข่
่
อืม
มดแดง ไข่มดแดง
เพื่อนร้านกับเพื่อนร้าน
โอ๊ตเบิร์ดแต่ว่าบางนาวเลย
เพื่อนสาวก็คือเพื่อนสาว
ต้มเปรี้ยวไก่อยู่ที่โน่นพี่แป้ง
ถ้าไปเห็ดกันสิเบิร์ด อ้าวเห็ดกับเขาเอ้ย
อย่าเผากินอิ่ม ไปกินโน่นต่อกินอย่างละนิด
กินอย่างละนิด อืม
ยังหลายอันหลายแนวเลยเนาะป้าหลายเมนูเลยบอก
กินแล้วมันอิ่มนะ
กินตั้งหลายอย่าง
หลายเมนูเลย
ปลาแกงขี้เหล็กแกงหวาย
เออ
กินแล้วมันจะกินจนอิ่มดูได้หน่อยเออมันมัน
เออ
จะยุบได้
เอามะนาวใส่คงแล้วมะนาวเคี้ยวคุณแบบ
อืม
ไปนั่งโน้นก่อนก็ได้นะแป๊บนึงเนาะแล้วก็มานี่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วะ
เงี้ยวก่อนเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวรอไปก่อนแป๊บแป๊บนึง
อีกอีก รอทางค่ะ
อืมรอ
เป็นไงนุ่น ไอ้กินเรียกน้อยบ่
ยังไม่เคยกินเลย
น้อยที่ว่าเขาทำมัน
พอละกินส้มตำ
ตาม
มากินหลายแล้ว
เฮ็ดอันนั้นก็เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าได้ออกกินเลย อยากมาเลย
อุ่นเลยมื้ออื่นก็อุ่นอุ่นแล้วก็กิน
อุ่นแล้วก็กินอุ่นข้าวเช้าเนาะ
แม่
เบิดทุกอย่าง
ใครก็จะไปเห็ด
มึงเฮ็ดหยังอะจ้ะ
เลยนะ
เช้ามันสิสวย
เออแม่นแหละ
เห็ดมื้อเช้ามันสิสวย
เฮ็ดเบิดทุกอย่างมืออื่นบ่ทันเราดอกเราเมื่อ
อืม แม่นแม่น เอาไปหุงก่อนนะ
ไฟมันบลุก
เอารถเมารถก็จะว่าเข่าก็จะบ่อยาก เมารถแห้งอะไร
นี่นี่นี่
เวียนหัว
เรียกว่า ต้มยำ เอานิดนึงก่อนค่ะ
เอากินสุกเลยเพื่อนกัน
มักนาว
จังหวะจังหวะ
กินสุกมักสมบ่ยำใส่กัน
เอามักนาวใส่เสียไปเลย
ให้ในนิดนึง
ขมว่ะ ขมมักนาว
มา
เอาเอาเลยครับพี่
แล้วเลย
โอ้สีอันนี้น่ะ น่ะคือจะเผ็ดดีเนี่ย
กินข้าวแต่เช้าหิวข้าวแล้ว
อืม เผ็ด แซ่บ
มาชิมอันเผ็ดๆ
อืมเอามาอีกแล้ว
จัดนะ
ใจ
โอ้ยตากล้องตะเมฆจุนเลยนะเบิ่งในไหมครับมอนไง
เอาฮอดเจ็ดแล้วเอา อู้เนาะ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ลาเด้อ
ยังได้
บาย